ทุกคนอาจจะเคยฟังเพลงดังๆในกระแสกันมาเยอะแล้ว แต่ถ้าคุณยังไม่เคยฟังเพลงนี้แล้วก็ถือว่าคุณพลาดมาก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้ถึงล้าน subscribe ฟางโก_ok เย้ สวัสดีค่ะแล้วกลับมาพบกับ Fangko_ok Reaction พลาดมาก เพราะอะไรน่ะเหรอ เพราะว่าเพลงนี้นางเอก เอ็ม วี เขาน่ารักมากเลยยังไงล่ะ นี่ <laughs> ล้อเล่นนะ จะบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงใหม่ที่เพราะมากๆเลย แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ฟังกัน ได้ลองฟังนะ เพลงนี้คุณไสยฟางได้มีโอกาสไปเล่น เอ็ม วี ด้วย เพลงนี้นะก็จะเป็นเพลงที่ M-pee ร้องกับ Kaililz แล้วก็มี One Life มา featuring ด้วยนะทุกคนก็ คุณไสยอ่ะ เออ อยากให้ทุกคนได้ดูได้ฟังได้แบบมันดีมากมันดีมากแค่แบบว่าเอาเอาจริงๆอ่ะนักร้องสามคนนี้ก็คือสุดยอดแล้ว อยากให้ทุกคนได้ไปฟังท่อนแต่ละท่อนคำร้องแต่ละท่อนแล้วก็ เอ็ม วี แล้วทุกคนจะอึ้งว่าผมพลาดไปได้ยังไงครับเพลงดีขนาดนี้อ่ะ <laughs> ไม่ค่อยอวยเท่าไหร่นะพูดความจริงอันนี้คือแบบว่าภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่ามันเพราะจริงๆเพลงดีจริงๆได้ฟังแล้วจะติดหูแน่นอนใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนงงงงงเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะ โอเคมาฟังกันพร้อมๆกันกับฟางนะ โอเคไหมเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันนะสาม สอง หนึ่งเริ่ม เนี่ยแค่บีทก็แบบสุดยอด
เมอร์เอ็ก
หุยใครอยากคุ้นคุ้น <laughs> นี่คือน้องบุ๊ก
เล ให้เธอมารักด้วยคุณไสยเอาเธอมาฟักด้วยคุณไสยไม่ต้องจีบแต่กูดีดน้ำมันพาย คุณสายคุณใสคุณสายคุณใสคุณสายคุณใสคุณใสยายายาต้องใช้คุณไสย ฮะ ต้องใช้คุณไสยเอาข้าวสารเสกมา ฮะ เอาข้าวสารเสกมา จำไว้ ฮะ กูบอกให้มึงจำไว้ ต้องใช้น้ำมันพาย หูพูดเที่ยไม่รู้เรื่อง ต้องใช้น้ำมันพายไม่ได้ต้องนอนตาเลยต้องเล่นดุลิทาเธอสวยเป็นนางฟ้าเลยต้องเล่นวิชามาเลยฝึกคาถาเราจะวัดเธอเจอมาตาวัดเป็นคาถาเอ็มปิริโอฮา
นี่ มุกคลาสสิก อย่างเท่
อยากเป็นดับเบิลดอแต่เป็นได้แค่หมอผีแฟชั่นลูกประคำดูดีมีราศีเห็นลากราคามีเสน่ห์และราคีประหลักขีดใหญ่
เฮ้ย อันใหญ่เท่านี้
ให้เธอมารักด้วยคุณไสยเอาเธอมาฟักด้วยคุณไสยไม่ต้องจีบแต่กูดีดน้ำมันพาย คุณสายคุณใสคุณสายคุณใสคุณสายคุณใสคุณใสยายายา
ติดหูไหม นี่
โอม
พี่หมี เอ็มพี
another ปะเดปะเดปะเดเทเทนะเชีย another ปะเดปะเดปะเดเทเทคือ
อย่างเท่
ดินน้ำมันพาจนหนูลองอีกคือ
นี
เออ่ใจเรามันเต้นตึบเติบอ่ะปลัดคิกใหญ่ๆตึบเดิบอ่ะ yeah อ่ะ ชูไปดับชูไปดับเธอมาทำมาเธอมาเธอมาเธอมาตับเธอมาเป็นใครและเป็นใครไม่ทราบ
เขาแรปดีเนาะ
เธอมาทำเธอมาทำให้เธอมาว่า
แต่งแบบดีมากเลยอะ
อะไรอะไรอะไรก็ต้องทำให้เธอท้องพุทโธอ่ะอะไรมันทำให้โมโหอ่ะเติมควันเติมควันในสุดโจอ่ะ
โอ้ยคนนี้มันเกินไปไหมหา
นี่วันไลฟ์
ทำตัวแบบนี้ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยนะ
นี่กำลังปลุกเสกของอยู่กำลังจะเล่นของ
ดื้อแล้วดื้ออีกโอ้ยไอ้ฉันจะเป็นบ้า มันถึงเวลาพี่จะไม่ทนหนูต้องโดนมนต์และคาถา
อู้ สายตาเหลือบไปเห็นผู้ชายอะ
ชอบคนน่ารักแต่ไม่อยากได้เป็นแฟนผมเลยเลือกที่จะทำแต่คุณใส่อืมทำให้เธอชอบให้เธอลงให้เธอดมให้เธอชมให้เธออมมันแย่แย่อืมฉันคิดว่าเราควรจะมี
ไม่ต้องใช้ของแล้ว
love scene แบบว่านางญี่ปุ่นอยู่บนรถไฟถ้าเธอคิดถึงฉันมากนะก็มาหาเออที่รักฉันจะเอาค่าเธอพลาดไหล
ให้เธอมารักด้วยคุณสาย
แต่ละท่อนคือดีมาก
เอาเธอมาฟักด้วยคุณสาย ไม่ต้องจีบแต่กูดีดน้ำมันพาย
<laughs> นี่
คุณสาย คุณใส คุณสาย
original
คุณใส คุณสาย คุณใส คุณใสยายายาให้เธอมารักด้วยคุณสาย
<laughs>
เอาเธอมาฟักด้วยคุณสาย ไม่ต้องจีบแต่กูดีดน้ำมันพาย คุณสายคุณใสคุณสายคุณใส
คุณใส่ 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 คุณใส่
คุณสาย คุณใส
คุณใส่ยายายา
คุณใสยายายา
ผมแย่ผมแย่ เป็นไงโคตรเท่โคตรเท่อะครับโคตรเท่อะครับ
หลอกลวงสิบแปดมงกุฎ ของจริงมันต้องมีคาถาอย่างนี้เว้ย <laughs> โอมานันตปัตทะเยอปติเทเทนะอปัตติยาอปติเทเทอปัตติโทอปัตติ อย่างนี้เว้ย
อย่างงี้เว้ย <laughs> ของจริงของจริงมานี่ตำนานเลยวะล่ะตำนานเป็นไงล่ะทุกคน โอ้พลาดแล้วถ้าใครไม่ดู
คุณสาย ไม่ต้องจีบแต่กูดีดน้ำมันพาย
อันนี้ฟังก็ อันนี้ก็คือฟังก็เต้นมันสุดเลย
คุณสาย คุณใส คุณสาย คุณใส คุณสาย คุณใส คุณใสยายายา
จบแล้วจบแล้วทุกคนบอกแล้วว่าเพลงดีเพลงดีมากที่แบบว่ายังไม่มีคนเห็นเยอะเอาจริงๆป่ะตอนนี้คือเพลงเพิ่งปล่อยเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมเมื่อไม่กี่วันนี้นะเดี๋ยวฟังเชื่อเลยว่ามันจะต้องมีหลายท่อนนะที่ต้องไปดังใน TikTok หรือว่าอะไรแบบนี้เพราะว่าฟังฟังอะตอนที่ฟังฟังครั้งแรกเลยนะที่แบบว่าได้ได้ยินตอนที่เขาส่งเพลงมาให้ฟังอะฟังรู้สึกว่าหลายท่อนอะมันติดหูมากเลยเว้ยแล้วมันก็มันก็ดีด้วยอะหมายถึงว่าแต่งแต่งดีฟังชอบตรงที่เอาเอาคำที่เป็นตำนานแบบ original แบบนั้นหน่อยเซรากะปอยเซรากะปอยเนี่ยอปัตติเยอะ <laughs> มุกเนี้ยมันคลาสสิกมากเลยนะเว้ยแต่ว่าเขาเอามาแต่งเป็นเพลงแรปที่แบบว่าเอามาเล่นได้อะเอามาเล่นได้อะไม่ต้องจีบกูจะดีดน้ำมันพายอะไรเงี้ยแล้วคือได้ original มามาอยู่ใน เอ็ม วี ด้วยอะเจ๋งมากเลยนะฟังชอบฟังยังไม่ได้พูดเลยว่าฟังอะชอบอะไรบ้างในเพลงนี้ฟังยังไม่เคยบอกกับเจ้าของเพลงแล้วก็ทุกคนที่ร่วมร้องเพลงด้วยฟังยังไม่เคยพูดเลยนะเดี๋ยวจะพูดวันนี้แหละ <laughs> คือฟางอ่ะชอบมาก ไม่ว่าจะเป็น beat เป็นคำร้องคำร้องของแต่ละคนเลยนะ ท่อนของ Kaililz เนี่ยน้องบุ๊กอ่ะก็ติดหูมากเลยนะ ติดหูมากขึ้นมาคือตอนแรกคือติดหูแล้วคุณซ้ายคุณไสยยิ่งแบบยิ่งอันนี้ยิ่งติดหู แล้วพอมาถึงท่อนของพี่หมี M-pee เนี่ยเวลาร้องคือต้องต้องยอมรับว่าคนคนนี้เขามี หลายท่อนที่เขาแบบมันเป็นเอกลักษณ์ตัวเขาอะเขามีความหลากหลาย มีความหลากหลายในการในงานแรปของเขาอะโดยเพลงเนี้ยฟางชอบมาก ตอนที่เขาร้องอะมันก็ยังมีคำของของน้าหน่อยที่เขาเคยพูดอะเข้ามาเล่นด้วย เออ แล้วก็มีคำแบบเป็นแบบมีความญี่ปุ่นผสมความญี่ปุ่นอีคืออีคืออะเข้าไป <laughs> พอพูดอะไรเผลอพูดอะไรไปเนี่ยมันมีมันมีในเนื้อเพลงไงเข้าไปผสมผสานกันอะแล้วก็มาถึงท่อนของ 1life อะก็ก็ดีอีก 1life ก็ยิ่งเป็นสไตล์ของตัวเองเหมือนกัน 1life น้องโทนี่นะนะตัวจริงอะเห็นใน เอ็ม วี อะเขาเป็นอาจจะดูเป็นคนดู bad boy ดูเจ้าชู้ดูทะเล้นใช่ปะตัวจริงก็แบบนั้นเลยครับท่านผู้ชมเฮ้ล้อเล่นตัวจริงเขามีความทะเล้นน่ารักน่ารักแบบขี้เล่นอะขี้เล่นกับทุกคนไม่ใช่แบบไม่ใช่แค่ขี้เล่นกับผู้หญิงอย่างเดียวนะเขาขี้เล่นกับผู้ชายกับพี่ๆน้องๆทุกคนเลยที่อยู่แบบที่อยู่วันนั้นน่ะน่ารักทุกคนน่ารักมากหมี M-pee ก็น่ารักบุ๊ก Kaililz ก็น่ารักคือทุกคนที่อยู่ในวันนั้นน่ะทุกคนมีความน่ารักมากและเป็นกันเองมากๆเลยเอิ่มพูดถึงเรื่องร้องเพลงไม่จบจะบอกว่าตอนที่ฟังครั้งแรกแล้วก็ได้ไปเห็นที่เขาร้องตอนร้อง lip sync ใน เอ็ม วี อะแม่งเจ๋งมากเลยอะนี่คือแบบแต่ละท่อนน่ะแต่งได้ยังไงว่าทำไมมันถึงได้แบบมันมีความน่ารักมีความทะเล้นมีความขี้เล่นอะฟังก็เลยแบบโอเคฟังอยากเล่น เอ็ม วี ด้วย <laughs> คือแบบอยากอยากอยู่ใน เอ็ม วี อยากเล่น เอ็ม วี ด้วยเลยอะอยากร่วมงานด้วยอะแล้วก็มันสนุกมากอะวันนั้นมันมันไม่เหมือนเป็นการถ่าย เอ็ม วี เลยนะมันเหมือนเป็นการ meeting ที่แบบว่าหลายๆคนที่เราแบบอยากเจออยากรู้จักเนี้ยมามาอยู่ด้วยกันแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันวันหนึ่งสนุกเหมือนอยู่กับเพื่อนอืมมันเป็น feel แบบนั้นเลยอะคือมันคือมันดีมากบรรยากาศมันสนุกสนานมากแล้วก็อยากให้ทุกคนอ่ะได้ได้เข้าไปฟังกันนะเพลงนี้ก็เป็นเพลงของน้องบุ๊ก Kaililz นะ featuring กับ M-pee แล้วก็ 1life ด้วย 1life ที่ก็คือมาจากต่างจังหวัดอ่ะไกลมากวันนั้นน้องบอกอยู่จังหวัดอะไรวะศรีสะเกษมั้งว่าจะใช่นะแล้วก็พอถ่ายเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นก็คือกลับเลยมันเป็นอะไรที่มันสนุกสนานมากอะทั้งใน เอ็ม วี ทั้งในในความรู้สึกแล้วก็มิตรภาพที่มีให้ให้ต่อกันนะแล้วก็เลยอยากให้ทุกคนน่ะได้ฟังผลงานดีๆที่แบบเขาตั้งใจทำมาตั้งใจมากๆก็อย่าลืมเข้าไปฟังกันล่ะนะถ้าเกิดว่าใครหาไม่เจอก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ข้างล่างนี้นะขอบคุณมากเลยที่ให้ฟังได้เป็นส่วนหนึ่งของ เอ็ม วี ของเพลงนี้ด้วยนะคะขอบคุณครับก็ใช้เออเดี๋ยวบอกเลยแล้วกันนะว่าเดี๋ยวฟังก็จะมีไปร่วมงานกับทีมทีมงานหรือว่าอุ๊ยทีมแก๊งที่ฟางก็ติดตามแล้วก็อยากเจออยากร่วมงานก็แอบกระซิบเลยแล้วกันนะว่าโซฟาน่าสปป.ลาวเจอกันแน่นะแก๊งเขยใส่มองเจอกันแน่นะครับทุกคนก็ยังไปเรียกเขาโซฟาน่าอยู่นะทั้งๆที่เขาไม่ได้ชื่อโซฟาน่าแต่ฟางก็ยังเรียกแบบนี้แหละ โอเค เดี๋ยวก็รอติดตามกันด้วยนะ หลังจากกลับจากลาวแล้วอาจจะไม่ได้มีคลิปไปพักหนึ่งนะ ก็รอก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวฟางจะต้องมีการผ่าตัดแก้ไขตา ผ่าตัดตานะก็เนื่องจากว่าตาข้างนี้มันปืออะเพราะว่ามันเป็น โอ้จะเล่นมุก จะเล่นมุกก็ลืมนะว่าจะเล่นอะไร <laughs> เอาเอาจริงจังเลยแล้วกันนะก็คือมันเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อน เอ้ยไม่ใช่ข้างนี้ดิข้างนี้ ดูในนี้แล้วงงข้างนี้ข้างนี้ เห็นไหมว่ามันปือๆเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะ ก็เดี๋ยวจะไปแก้ไขก่อนนะ แล้วก็มาเจอกัน ปล่อยไว้นานเดี๋ยวมันจะเป็นมากกว่านี้ โอเค ยังไงก็เจอกันนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วเงี้ยหิ้วต้มยำอย่าลืม subscribe ด้วย วันนี้ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เจอกัน